คู่คนไทยและทั่วโลกมา นานมาก นานมากจริงๆเอ่อก็ดีใจค่ะ แล้วโดยเฉพาะวันนี้ในการที่มา reborn นะคะกับกับ
ค่ะ
branding ใหม่นะคะ ก็ก็ดีใจดีใจค่ะ ดีใจที่ที่ที่เล็งเห็นคุณค่าของดิฉันค่ะ
อยากพี่ทาเล่านิดหนึ่งเพลงดวงใจที่ featuring กับปรางยังไงบ้างคะพี่ทา
ค่ะ อืม
เวอร์ชันนี้เป็นไงบ้าง
คือต้องบอกก่อนว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องยากมากนะคะ เพราะว่าน้องปรางร้องไว้ดีมากอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเพลงที่คนรู้จัก ทีนี้พอทาได้ step เข้ามาเป็นเป็น X กับทาทาปั๊บเนี่ยทาก็รู้สึกว่าเอ้ยเราจะทำยังไงดีนะ เพื่อให้แบบร้องแล้วรู้สึกว่าเป็นแบบ เป็นเป็นเป็นทั้งตัวเราแล้วน้องก็ยังคงเป็นตัวน้องได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะน้องบอกแล้วว่าน้องร้องไว้ไว้ดีมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย เต็มที่ค่ะแล้วก็ พุ่งๆไปเลยค่ะ <laughs> ร้องแบบพุ่งๆไปเลย
ค่ะ
เห็นว่าคอนเซ็ปต์ก็คือต้องส่งเสริมเพื่อนหญิงพลังหญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆค่ะว่าต้องส่งเสริมทุกเพศทุกวัย แล้วก็ทุกพลังนะคะไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ว่าฉันแน่นอนนะคะด้วยด้วย branding ของ Dove ก็เป็นแบรนด์ของผู้หญิงนะคะ ก็จริงๆสนับสนุนหมดแหละสนับสนุน
ค่ะ อยากให้พี่ทาฝากหน่อยค่ะ อ่าฝากหน่อยครับ
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับโปรเจกต์นี้นะคะ Dove นะคะ แล้วก็ Reborn นะคะ ก็ขอบคุณนะคะอีกครั้งที่นึกถึงทาและให้โอกาสทานะคะ ได้มาร่วมงานงานนี้ แล้วก็ดีใจมากๆจริง ๆ ค่ะ
อ่ะ
พี่ทาขออนุญาตถามเรื่องที่โพสต์ถึงพระพันปีหลวงค่ะที่ได้ถวายงาน
แล้ว ที่พี่ชาได้แชร์เรื่องราว
ค่ะ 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 ก็เป็นเอ่อ Asian Games ครั้งที่ สิบสาม นะคะ ถ้าทาจำไม่ผิดนะสิบใช่ สิบสาม เป็นการเปิด เปิด Asian Games นะ แล้วก็ได้ถวายนะคะเอ่อได้ร้องเพลงถวาย เอ่อทั้งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า นะคะ แล้วก็สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ ก็ ตอนนี้ดูก็ยังเนี่ยสะอึกอยู่เลย เพราะว่าเพราะว่ายังยังรู้สึก เป็น เป็นเป็นเกียรติที่หาที่สิ้นสุดไม่ได้แล้วนะคะ จริง ๆ แบบที่ที่ที่ได้มีโอกาสถวายงานทั้งสองพระองค์ค่ะ
ขอย้อนถาม ณ ตอนวันนั้นน่ะครับ พี่ทาทารู้สึกยังไงบ้าง พอได้ทราบข่าว ถึงการสูญเสียไป
โอ้โฮใจสลายค่ะ ต้องบอกว่าใจสลายทาเชื่อว่าหลาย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 ๆคนรู้สึกเหมือนทานะคะ ก็เพราะว่าเติบโตมากับพระองค์ท่านนะคะ แล้วก็ตัวเราเองก็ก็เกิดมาก็เห็นเห็นเห็นแม่หลวงแล้วอะต้องใช้คำเนี้ยนะคะ
อืม
แล้วก็เราก็รู้สึกว่า ใจหายค่ะใจหาย
พี่ทาทราบช่วงเช้าเลยไหมคะหรือว่า
ไม่ค่ะทาทราบทาทราบ
ตอนตีสอง
ใน ใช่ค่ะพอดีทาเสร็จจากทาทาเส้นเสียงอักเสบแล้วค่ะไปโรงพยาบาลมาแล้วค่ะก็กลับมา แล้วก็กำลังจะทานยานอน แล้วก็ เริ่มโทรศัพท์ดัง โทรศัพท์ดังไม่โทรศัพท์ดังถี่มาก คือมันมันมีแบบ notification มีคนมีเพื่อนส่งกันมา แล้วตอนแรกก็ยังแบบ จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยก็ยังยังยังใจเย็นอยู่แต่พอพอสักตอนตีสองตีสามเอาละแบบ ไม่ไหวแล้ว <chuckles>
อืม
พอนึกภาพวันที่วันเอเชียนเกมค่ะพี่ทาวันที่
โอ้ทันมันทันทีเลยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าอันนั้นคือ moment ที่นึกถึงท่านทันที เพราะว่านั่นน่าจะเป็น moment ที่ทาว่าทาประทับใจที่สุดในชีวิตแล้วอะที่ที่ได้คือทุกพระองค์อยู่ตรงนั้น
ที่สุด
แล้วเราเป็นเราได้เป็นตัวแทนของประเทศชาติที่ได้ไปร้องในงานที่พิเศษมากๆจริงๆ
อันนี้ก็คือแบบไปหารูปมาเลยใช่ไหมครับพี่ทาเพื่อตั้งใจลง
เดี๋ยวเนี่ยค่ะ จริงๆค่ะได้ได้คลิปมาแล้ว
มี
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงเป็นเป็นคลิปที่น่าจะดูกันได้ยากแต่เพิ่งได้มาเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูพอดีว่าเมื่อวานนี้ค่ะก็เสร็จงานดึกมากๆเลย
เออ
แล้ววันนี้ค่ะก็รอมางานนี้
ครับพี่ทา
เห็นว่า เห็นว่าได้เล่า moment นี้ให้ลูกฟังด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ก็คือเอ่อเมื่อวานพอทาได้คลิปมาจากแฟนคลับนะคะเพราะว่ามีมีแฟนมีรุ่นน้องที่อัดไว้ในวันจริงเลย ก็ก็ส่งมาให้แล้วพอดูปั๊บก็เรกลับจากโรงเรียนปั๊บก็อวดเลย อวดอวดให้ลูกดูเลยบอกว่าเรเพราะว่าเรอ่ะโทรมาหาทาเพราะว่าเขาอยู่กับคุณพ่อเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา
น้องเร ค่ะ
แล้วเขาก็โทรมาถามบอกว่าคุณแม่ทราบข่าวหรือยังบอกว่าทราบแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วก็บอกว่าเคยเคยเคยมามีเคยได้ได้ได้ร้องเพลงใช่ไหมบอกว่าเคยลูกกลับมาก็เอาให้ลูกดูเลย แล้วเขาก็บอกว่า I'm so proud of you I'm so แบบภูมิใจในตัวแม่บอกว่าโอ้อย่าภูมิใจในตัวแม่เลยเป็นเกียรติของแม่มากกว่าที่แม่ได้รับใช้งานแต่รับใช้พระองค์ท่าน
พี่ทานอกจากงานเอเชียนเกมแล้วพี่ทาได้มีโอกาสถวายงานรับใช้พระองค์ท่าน
อื่นๆไหมครับ
มีโอกาสได้
มีค่ะมี
เป็นเป็นงานอะไรยังไง
ไม่ขอได้ไหมคะ
อ๋อ
เป็นงานเป็นเป็นงานส่วนตัว
อ๋ออ่าอืม
แต่แต่ก็เป็นความรู้สึกที่แบบเราพูดถึงทีไรเราก็ยัง
ยังจำได้
จดจำไปตลอด
แน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะว่าคิดทาคิดว่าคนเอ่อถ้ายุคก่อนหน้าทากับยุคทาน่าจะเข้าใจมากๆ
ครับ
แล้วเราได้บอกเรื่องราวนี้ส่งต่อให้กับน้องเลไหมครับน้องเลครับกับการปลูก
จริง ๆ แล้วทาทาเอ่อบอกลูกเสมอนะคะ ว่ายังไงก็ตามคือเราเราต้องเคารพนะคะ เราต้องเคารพเพราะว่าเพราะว่าหลายๆหลายๆอย่างที่เรายืนอยู่บนวันเนี้ยบนพื้นแผ่นดินตรงเนี้ยท่านก็สร้างมาให้นะคะท่านก็เมตตาประชาชนแล้วก็หลายๆอย่าง
ครับ
อืมคือทาวคิดว่าถ้าเกิดว่าไม่มีคุณพ่อคุณแม่บอกลูกต่อในเรื่องนี้ก็แล้วลูกเขาจะไปเข้าใจได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วทาว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะคะ กับการที่เราจะเคารพนะคะ คนที่สำคัญต่อประเทศชาติของเรา
คุณงามความดีของท่านนะครับที่พี่ทาเอามาใช้แบบในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้าง
โอ้ยากจังเลยอะหมดเลยอะค่ะ คือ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 ทาว่าเศษเสี้ยวหนึ่งของทายังไม่ไม่ทำไม่ทำได้เท่ากับที่ท่านท่านทำให้กับเราเลย
อืม ส่วนตัวเราในฐานะศิลปินอะไรอย่างเงี้ยมี
อะไรนะคะ
ส่วนตัวในฐานะศิลปินมีอะไรอยากจะสื่อสาร หรือสานต่ออะไรถึงกันบ้างไหมครับ
จะเป็นคนไทยที่ดีที่สุด
อืม
จะเป็นคนไทยที่ดีที่สุด แล้วก็ ค่ะ ก็ยังจะคงคงเป็นคนไทยที่ภาคภูมิใจ ที่มี พระเจ้าแผ่นดินแบบนี้
ขออนุญาตปรับเปลี่ยนโหมดตอนนี้สุขภาพพี่ทาเป็นยังไงบ้าง
เรื่องเส้นเสียงเรื่องเส้นเสียงที่พี่ทา
ดีค่ะ พูดพูดเยอะ
เออ
ขายเนี่ยค่ะมีมีไปออกงานเยอะร้องเพลงเยอะ แล้วก็เป็นเป็นงานอลังการ เพราะจริงๆแล้วคืนวันที่คืนวันวันศุกร์ที่ผ่านมาทาก็ต้องร้องกับวงออร์เคสตราแล้วก็ร้องเพลง Reach for the Star ด้วย นั่นก็แบบ ก็อึกเหมือนกันเพราะอีกวันหนึ่งก็กลายเป็นว่าเราก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ร้องแล้วก็แล้วก็แต่เดี๋ยวก็ได้ร้องค่ะ แล้วร้องเมื่อไรได้ร้องก็จะ เอ่อรำลึกถึงพระองค์ท่านค่ะ
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับพี่หลังจากไปหาคุณหมอ
ดีดีดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นไม่ไม่ได้เป็นอะไรรุนแรงนะคะ ไม่ต้องกลัวทำไม่เป็นเหมือนเดิมแล้ว ทุกคนไม่ต้องกลัว
<laughs>
เดี๋ยวจะจะสะพรึงอย่างนี้ให้ให้ดูตลอดเวลา
เราเป็นนักร้องเราใช้เสียงเงี้ยเราต้องแบบดูแลตัวเองหนักขนาดไหนพี่
เอ่อ คือจริง ๆ แล้วมันก็สำคัญหมดนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องนอนเรื่องกิน แล้วอายุเยอะแล้วในเรื่องแบบกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นปัญหาใหญ่นะเธอจริง
อ๋อก็คือหลัก
ๆ ใช่เพราะว่าเวลาทานอาหารมันก็จะไม่ได้ค่อยได้ตรงเวลาด้วยการทำงานของพวกเราเนอะที่ไปอยู่ในในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทาว่ามันไม่ได้แบบไม่ได้เป็นอะไรที่แก้ไขไม่ได้ คือคือจุดนี้เคยผ่านมาไหมจุดนี้เคยผ่านมาแล้ว แล้วก็แล้วก็เมื่อกี้ฟังน้องน้องวีพูดบนเวทีกัน ก็ก็ยังแบบ
ๆเออเขาก็
ใช่น้องก็เป็นเหมือนกัน
ผ่าตัด
แล้วก็แล้วก็ลงมาก็จับมือกันสองคนแบบพี่เข้าใจไหมใช่บอกน้องแบบพี่เข้าใจมากๆเป็นแบบแบบ
อ๋อเหรอ
เข้าใจอ่ะ
อ๋อ
เคยเป็นเหมือนกัน
เข้าใจเหมือนกันเข้าใจเหมือนกัน แล้วก็แบบแบบ สิ่งที่น้องพูดอ่ะคือแบบอย่างเช่นว่าแบบไม่คิดว่าตัวเองแบบจะได้แบบ
อ๋อ
ได้เธอเมื่อวันวันศุกร์ฉันหายเลย คือไม่เหลือเลย
ไม่มีเสียงเลย
ไม่เหลือเลย แล้วแบบโหวงร้องกับวงออร์เคสตราเธอเข้าใจไหมแล้วไม่มีเหลือเลยแล้วก็แบบ
อ๋อ
<gasps> จะยังไงกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โอเค เพราะว่าด้วยด้วยการฝึกฝนการปฏิบัติมาหลาย ๆ อย่าง เราก็เราก็รู้ว่าโอเคต้องพักแหละ เพราะว่ามันก็คือเส้นเสียงอักเสบรุนแรงเนาะก็ต้องพักแล้วก็เนี่ยก็ <laughs> คว่ำโทรศัพท์มือถือไม่ดูไม่ไม่คุยไม่อะไรกับใครไม่นั่งดูแต่ทีวี แล้วก็ลูกโทรมายังคุยกับลูกน้อยเลย แล้วก็พยายาม control เรื่องเก็บเสียงมากเวลาพูดก็จะต้องพูดแบบว่า
เก็บเสียง
คือดิฉันดูเป็นคนเรียบร้อยอะค่ะวันนี้แต่จริงๆเพราะปกติจะเสียงดังใช่ไหมแต่นี่คือ save
อ๋อแต่เก็บ save เสียงไว้
save อยู่ save อยู่เพราะว่านางนางกลัวจะพัง
แต่พี่ทาไม่ถึงขั้นผ่าตัดเหมือนวี
อ๋อไม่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 ค่ะ
อืม
ไม่
ฉีดสเตียรอยด์
ของของทาก็คือตามที่คุณหมอแนะนำเลยค่ะค่ะ
หายห่วงได้เนาะ
ค่ะค่ะ
รับงานได้เต็มที่แล้วแม่เนาะ
อะไรนะคะ
รับงานได้เต็มที่ร้องเพลงได้เต็มที่เลย
รับงานร้องเพลงเต็ม
ตอนนี้เหรอคะตอนเดี๋ยวขออีกสักสองสามวันได้ไหมคะ
เดี๋ยว comeback เดี๋ยว comeback
ขอ save ก่อน
ขอบคุณพี่ทาค่ะ
ขออีกสักสองสามวันขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ พี่ทาพี่ทาอย่ามาทางนี้นิดนึงนะคะ โอเคค่ะก็เลยนะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เสร็จ กับมือ
ค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามค่ะ